อืม
สวัสดีค่ะนะสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ
อะไรนั่นทำไมมันตะกุกตะกักอย่างนั้นน่ะ
มาดูบรรยากาศตุ้ยนุ้ยอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานกันค่ะแม่นะคะ
อาบน้ำกันก่อนค่ะแม่นะดูถูตัวนะคะแม่
กับน้องกีตาร์กันค่ะนะคะ ตอนนี้ถูถูนะคะถูหลังก่อน
คันมากนะนี้
มีสะดุดเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่ามี มีกระตะปุกตะปักนะคะบนนะคะข้างบนขอนไม้อยู่ ดูท่าทางนางถูนะคะมีความสุขมากนะคะ ทะมัดทะแมงมากๆเลยนะนั่น <laughs> ตะกุกตะกักนะนะคะ มันมีตอสะดุดอยู่เล็กน้อย แล้วนะคะ สนุกสนานใหญ่เลยนะคะ จะเป็นการอาบน้ำนะคะ ของน้องกีตาร์นะคะ ที่ ระมัดระวังกันหน่อย ก็เลยต้องผูกโซ่หน้านะคะ ไว้ด้วยนะคะนู่น ดื้อค่ะแม่นะคะ ดื้อมากๆนะคะนะ บรรยากาศข้างในปางกันนะคะนี่นะคะ ร่มรื่นนะมีต้นไม้เยอะมากนะคะ ความสุขของตุ้ยนุ้ยเลยดู น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ดูสา ชอบนะฉีดให้ด้วยแล้วก็ถูไปด้วยนะคะ ถ้ามีของกินด้วยนะคะ ชอบนะยิ่งจะชอบกันเลยนะคะ
ได้เอาแปรงมาไหมนี่
แขกต่อวันนะคะน้อยมากนะคะเพราะว่าเป็นปางใหม่กัน
ฮะ
อาจจะยังไม่มีคนรู้จักนะคะมากพอสมควร ตอนนี้ก็อาบน้ำไปก่อน ชำระร่างกายนะคะเตรียมพร้อมรับลูกค้ากันนะคะ
คัน
นี่นะคะเพื่อนๆทยอยเดินเข้ามาบ้างแล้ว สู้ๆกันต่อนะคะกับน้องกีตาร์แล้วก็ตุ้ยนุ้ยกันค่ะ ตุ้ยนุ้ย เพลิดเพลินมาก เนี่ยเนี่ย ถูเข้าไปนุ้ยนะถูเข้าไป ถ้าเขาให้ลงนะคะในสระ คงจะสนุกกว่านี้มากเลยไม่มาเลยแหละนะแม่นะคะ ทั้งแขนทั้งขานะคะไปหมดค่ะลูกสาว
เฮ้าแม่ โอ้ยคันมาก
ดูมือดูมือ
ต้นไทรนะคะต้นไทรใหญ่
ต้นไทรใหญ่มากนะคะต้นไทร ฉีดก่อนฉีดฉีดทางนี้ก็ถูถู ทุนแรงนะคะทุนแรงควานลงเยอะเลย ไงนุ้ยสนุกไหม สนุกไม่สนุกนะคะดูฝีมือตุ้ยนุ้ยกันกับแม่นะเอาจนรั้วเขาพังแล้วนะคะข้างหนึ่ง แรงช้างนะคะพลังช้างกัน
ทุนแรงคนได้เยอะนะคะ
นุ้ยบอกหนูไม่ได้ตั้งใจนะมันหลุดไปเองนะคะ
ไม่เป็นไรตรงนั้นอ่ะมันไม่มีไม่มีรั้วแล้วดันไปเลย
แต่ก็ไม่ใช่นุ้ยคนเชือกเดียวนะหลายเชือก
เออ
สะสมกันไปนะคะ สู้ๆกันค่ะนะคะ กับเราชาวช้างกันนะคะ เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะแม่ๆนะคะ
วันนี้ใครคิวแรกนี่
ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ให้กับทุกๆท่านนะคะ
ฮะ
ได้ดูภาพบ้างเลยนะคะ
อ๋อถอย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 
และฝากเมตตานะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เย้
เข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องพูนทรัพย์นะคะ กันด้วยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศอาบน้ำนะคะ อาบน้ำแบบทุลักทุเลนะคะ ของตุ้ยนุ้ยกันนะคะ รีบ รีบกันค่ะนะคะ
ต้องใส่โซ่นะคะ กันนางวิ่งกันกับแม่นะคะ
อ่ะนะคะ
ชอบมาก
ดูอันใน action สวยเลยนะคะนะ